ครับพี่น้อง มาเที่ยววัดดงบักตื่น วัดอีหยังก่อวัด ที่เจดีย์ ธาตุ พาพี่น้องมาเลาะ พาพี่น้องสิเลาะเลาะไปเบิ่งน้ำเขื่อน ติดกับติดกับ วัดเลยพี่น้อง แดน ว่าแต่ก็ตัดยอดเขาลงไปเฮ็ด สถานที่เป็นที่พักสงฆ์นี่เป็นศาลา นะครับ โอ้เหลียวเห็น ขาวมาบาดทั้งลงพี่น้องเป็นเขื่อน บรรยากาศเสียงบ่เท่าไรพี่น้อง หูอื้อหูอัด โอ้ ตำเน้นคืองามแต่ว่า เออ นี่เป็นเขื่อน สงสัยสิน้ำสิบกคักอยู่ แล้วห้อยน้ำขึ้นไม่ท่วมกกไม้ตายไหม เดี๋ยวเบิ่งแดงๆเป็นกกไม้ลาบยักษ์ เดี๋ยวไปพาพี่น้องวนมาทางพี่บัดนี้ โอ้เดี๋ยวเห็นไกลๆ ขึ้นมานี่ได้ชมวิวสวยงามครับ พู้น เดี๋ยวพู้นอีกวัดหนึ่งวัดหยัง บ่ฮู้ว่ะ พาเลาะเล่นไปซั่นแหละพี่น้อง ถ้าจั่งใดก็ ถ้าเกิดมายามเชียงรายก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ วัด ดงวัดตืน คนเจ้ากำลังฉันเพล ได้เวลาท่านฉันพอดี สนามนี่ก็ประมาณจัก ไร่ ไร่กว่าๆ เจดีย์นี่คงแล้วสมบูรณ์แล้ว นี่เป็นศาลา ติดผ้าพี่น้องเขาไปเบิ่งทางในเบิ่ง สร้างเพิ่นกำลัง ก่อสร้างปั้นนาคว่าซั่น นะครับ
วันนี้มาตายปล่อยให้มันใหญ่เบิ่งก็
<laughs> เพิ่นเพิ่นกำลังก่อสร้างปั้นนาค
เซลนี่เจ้าเพิ่งไปใหญ่เบิ่งเด้อ
อ๋อ
ไปเรียนหอมาวันนี้กับป้ามันใหญ่มันใหญ่มาสักคำ
เริ่ม เริ่มต้น พุทเทศโอบขึ้นน้ำเสาตัวนี้
ใหญ่แข็งแรงแข็งแรง
ผมก็รอแต่เอาลง
เออ
รอความรอทายแล้วเสียงหน้าต่างครับ
มีเลี้ยงมีไล่แล้วตัวหนึ่ง กำลังไปใส่ หนวดใส่หนามทั้งเทิงบน อันนี้ว่าจะได้ใส่พี่น้องเฮ็ดโคตรโลดอยู่นี่
เออนี่ยังมาทำเนี่ยเจ้า
<laughs> ก็การติดตั้งเฮ็ดจังซี่เองเฮ็ดนาค ก็ปั้นทีละชิ้นทีละอันติดตั้งไป
เต้นเลยอย่างเราหลังว่าแล้วถ้าเนี่ยเรามา
นั่นเป็นที่ครับ
แต่วันนี้จะแล้วเขาจะเป็นใช้ เวลาเต้นมันรู้ไม่หันไปยาวพอหันล่างรู้ไม่หันขึ้นของรู้ได้มาส่งแล้ว ข้างหอยเค ข้างหอยเค วันนี้เด็กก็แล้วแล้วใครว่าแล้วจะปวดหนักนะ มาได้ไปล่างแข่งล่างกายไปหนึ่งเพราะว่าล่างที่ดินฝนตก
มีพระประธานองค์
เจ้าก็ล่างที่รู้กันเลยก็
นี่ไปออกเพิ่นก็ว่าซอยงานว่าบริจาค บริจาคหยังก่อน
อ๋อ หลวงตา
บริจาคแก้ตาพญานาค
เป็นตาพญานาค
มีจักตาล่ะ
มันมีอยู่ยี่สิบคู่อ่ะ สี่สิบตา
โอ้สี่สิบตา
ใครจะเป็นเจ้าภาพก็ได้เนอะคู่ละสองร้อย
อ๋อ
ถ้าตะคนจะเป็นเจ้าภาพก็ได้ทำยังไงนะ มันแน่นะสิบบาทสามบาทแต่ก็ได้เนอะ
ครับ พี่น้อง ก็ทั้งลมก็มีเขื่อนบัดเดภาคเขาว่าเบิ่งทางในแล้วก็ นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ
สามบาทสามสิบบาทถึงได้เพราะแต่เป็น
โอ้สถานที่ที่ท่องเที่ยว
ทางแว่เขาซอยหาเด้อพี่น้องข้ามสะพานสะพานไหนก็สะพานห้วยห้อมเนาะ
เออสะพานไม่ห้อง
มาเห็นซอยสี่ซอยหาแว่เขามาเรื่อย
มันมีสองสะพาน
ๆเลิกเขามาหาเขื่อนเลยไปเห็นเขื่อนแล้วก็แว่ขึ้นมาดีทางขึ้น มีแขกไปรับดอนตามไปหันสองโตวตัวนึงลายๆชื่อว่าไอ้เสือว่าซั่น <laughs> พอได้ขึ้นมาได้ยินว่าสวัสดีครับ เสือบอก
เป็นขนาดนั้นแบบเดียวแล้วนะ แต่น้อยอยู่ที่ตรงนี้
อันนี้ตัวนี้กำลังเริ่ม เริ่มขึ้นโครงสร้าง ปะโคนขึ้นในวิธีทำก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง นะ ก็ได้บริจาคคนไปแล้วหันตามปัจจัยตามศรัทธา ทางเพิ่นกำลังขึ้นติด อันที่จริงเพิ่นปั้นอยู่ลุ่มพี่ล่ะบางส่วน มีแบบว่าง ปั้น อันที่กดเอาก็คือมีตั้งแต่แท่นนั่น นะครับ ส่วนแหลมๆนี่ก็ปั้นโดยมือทั้งนั้น ส่วนไล่ก็
มันกับฟันในมือมาก่อน
ขีดเขียนเอา ส่วนที่กดเอาให้เหมือนกันคือแบบ แหลมๆนั่น
นั่นน่ะเปิดฟันใน
ตั้งอันนี้กรุงไทย กรุงไทย
เป็นลวดลาย ของใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวลังของมันเก็บตุ่มกันเนาะ พี่น้องจะฟังเสียงของ ดังดีปะ จะทายสื่อมันก็นอกผู้เป็นบริจาค นส.พัชนี ศรีวิชัย นี่ก็อ อสุมาลี กับนางพิม นางพิมพร ก็ประมาณส่ำนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งทางนอกกันครับ ด้านหลายๆด้าน เจอรอบเจดีย์ รูปร่างนี่ปั้นสวยดี บ่ได้ขายบ่ได้ก็แดดครับโอ้ แต่ว่าว่านนี่ฝนตกอยู่ น้อยๆนี่แดด มาเบิ่งด้านพี่ก่อนพี่น้อง โอ้เดี๋ยวทางลงทางหนึ่ง ขึ้นพ้นลงพี่ ได้ หรือเรียกแต่สะดวก สถานที่ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับ ข้าวครับแจ้งกินข้าวมันกัน
กินแล้ว
ซ้ำนี่แหละพี่น้องก่อน ครับ นี่คือมาเที่ยว พ่อใหญ่กมลพาเลาะ เที่ยว อยู่ในอำเภอเวียงเชียงรุ้งนี่แหละครับ ติดต่อกับ พญาเม็งราย
หนึ่ง ไปก็เติมหาว่าจ้ามาเอวแล้วก็ไปพยายามแล้วก็พลิก
อ่าๆซ้ำนี่ละครับสวัสดีครับ อ่า ผู้ใดได้เข้าเบิ่งชมแล้วก็ติด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ